สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวสาวครับ งัวสาวงัวน้อยครับ มีอยู่นำกันสามโตครับพี่น้องครับสามชุดนำกันครับ มาเบิ่งงัวตัวแรกกันก่อนครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ สีแดงเจ็บๆแดงซ้ำๆครับตัวนี้ครับ อายุอานามก็สิประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนได้ครับตัวนี้ครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยสิบห้าเซนครับ ประมาณนี้ครับ วัดให้อยู่ครับ ตัวนี้มีทั้งเมามีทั้งเข้าครับพี่น้องครับ เพิ่นชื่อว่าน้องเอียง เดี๋ยวครับ อยากตื่นอยากตื่น เพิ่งใส่เมาให้เพิ่มตะเหลียวครับ สีดีแห้งครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งรหัสให้ก่อนครับพี่น้องครับ โอ้ตัวนี้เพิ่นชื่อว่าน้องนิดครับ ราคาหมื่นสามครับพี่น้องครับน้องนิดราคาหมื่นสาม ในทั้งเมาได้ทั้งเข้าเด้อพี่น้องนี่ครับ เงยหนาขึ้นแน่อีหลาเงยหนาขึ้นแน่ งัวบ่ทันเคยผูก ความตาสีหัดผูกให้ หมื่นสามครับพี่น้องครับน้องนิดเด้อครับ เด้อน้องนิด อ่าเงยหน้าขึ้นแน่ เข้ากับมีเมากับมี ยืนนี่ดี ยืนงามๆ โอ้ยสีโผดหลายพี่น้อง หมื่นสามเท่านั้น โอ้จบแห้งครับน้องนิดครับ น้องนิดครับพี่น้องครับใครสนใจน้องนิด เป็นงัวอนาคตครับพี่น้องครับ โดนไปรับรองว่าใหญ่แน่นอน เพิ่นบ่ทันเคยถือผูกครับบ่ถึงพึ่งหัดผูกให้เพิ่นครับ ใครสนใจน้องนิดครับพี่น้องครับส่งฟรีสองร้อยโล ราคานี่คือขายเลยครับเป็นราคาขายเลยบ่แม่นราคาต่อรองเด้อพี่น้อง เป็นราคาขายเลยครับพี่น้องครับ หมื่นสามครับส่งฟรีได้สองร้อยโลครับ ถ้าพี่น้องไปนำกันก็สามารถลดได้ครับตัวละห้าร้อยครับ ส่วนลดได้อีกตัวละห้าร้อยครับ ตัวนี้หมื่นสามครับน้องนิด สูงร้อยสิบห้าเซนครับ ไปทางพุ่น ลำตัวยาวดี สีสันบ่ต้องห่วง งัวบ่ทันเคยถือผูกครับตอนนี้บ่าวตึงหัดผูกให้แล้ว มีทั้งเมามีทั้งเข้า มาเบิง ตัวที่สองครับอันนี้ครับตัวนี้สูงร้อยสิบแปดเส้นครับ อายุอานามกันไล่เลี่ยกันครับบ่ทันพอปีเด้อครับ อาจสิได้สิบเดือนหรือสิบเอ็ดเดือนก็ได้ครับตัวนี้ครับ หนาดีครับตัวนี้ หนาดี หนาดีน้ำรางสวย บ่เคยเขากล้องจักเถื่อ คุณน่ะ หนาแห้งครับตัวนี้ ดูกไง โค้งสร้างไง เบิ่งครับน้ำราง สุดยอดครับตัวนี้ครับตัวนี้บ่มีเข้าเด้อครับมีแต่เมา เพิ่นชื่อว่าน้องใบเตยครับ ราคาหมื่นสองเท่านั้น น้องใบเตยหมื่นสองครับ อายุสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนครับ หนาเป็นหนาครับตัวนี้ครับ ตัวที่สองครับน้องใบเตย ราคาหมื่นสองครับ ส่งฟรีสองร้อยโลครับ ราคานี่ต่อรองบ่ได้พี่น้องราคาขายเลยเด้อ ขายเลยครับถ้าไปน้ำกันสองตัวก็สิลดได้อยู่ ตัวละห้าร้อยถ้าไปน้ำกันครับ นี่ครับน้องใบเตยครับรหัสเพิ่นครับ น้องใบเตย นี่ น้องใบเตยครับหมื่นสอง หนาเป็นหนา หน้าตาฮึกดี สนใจโทรมาครับคุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปบ่าวตึงแล้วก็โทรมาเด้อ อ่าให้เพิ่นย่างให้เบิ่งจักหน่อย เพศดำดี ท้ายเปิดกว้าง กกหางใหญ่ นี่ครับหมื่นสองเท่านั้นครับตัวนี้ หมื่นสอง หนาเป็นหนา ย่านเป็นย่าน ยืนก็งามบัดนี้ สนใจโทรมาครับ พิกัดบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญของงัวบ่าวตึงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สามครับ ตัวที่สามเป็นน้องลำไยครับเป็นเอื้อยหมูครับ น้องลำไยครับพี่น้องครับ ตัวนี้อายุปีกว่าแล้วเด้อพี่น้อง ปีกว่าแล้ว ความสูงร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าครับตัวนี้ เลี้ยงอีกบ่โดนอาจสิแตะร้อยสามสิบครับ ตัวนี้ได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าครับพี่น้องครับ ตัวนี้อายุปีกว่าครับ ออกบามันครับตัวนี้ครับออกบามัน เลือดสูงแน่หนางาม ตัวนี้สาวใหญ่เป็นเอื้อยมูครับ ตัวนี้ชื่อว่าน้องลำไยครับ เปิดไว้หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับตัวนี้ครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยลำยาวๆหนังหนาขนเรียบดี บือลึงย่านตาสะ จีบเรียบขอเท่างามดี หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยอันนี้คือราคาขายเลยครับพี่น้องครับ งัวนี่ได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าครับ หน้าตาอยากออกบามันครับพี่น้องครับออกบามัน บามันเลือดสูงแน่ตัวนี้ครับ งามครับงามล่ำงามล่ำงามขนาด ต่างข้อย่านตาสะเลย ใครสนใจ ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ตัวนี้ครับ น้องลำไยครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ซื้อเพิ่นซื้อว่าน้องลำไยครับ นี่ครับกกหางครับ กกหางตาดหลังครับ เพศดำดี เป็นความงามที่ลงโตครับตัวนี้ จับได้ใบได้ดังอ่อน เพราะว่าเพิ่นพ่วมจะแท่งดังไม่ บ่าวตึงก็ใส่เมาให้เขาไปอีก บางคนก็บ่มักเข้าก็ ถอดเข้าออกใส่แตะเมาก็ได้ครับพี่น้องครับ โอ้งามแห้งครับตัวนี้ครับน้ำใหญ่เด้อพี่น้อง ตัวสุดท้ายน้ำใหญ่อยู่เด้อครับ ว่าปีกลัวแล้ว หมื่นหกห้าร้อย สุดยอดครับสุดยอดส่งฟรีสองร้อยโลทุกโตครับ ราคานี้คือขายเลยครับ ปุ่นนะ เลือดบามันครับเดี๋ยวพาออกไปเบื้องด้านหน้าครับวันนี้ครับ เบื้องด้านหน้างัวครับวันนี้ครับ นี่ครับ ด้านหน้าแต่ละโตครับ โอ้ตัวนี้คือยาวอัดลาดแท้ นี่ ตัวนี้เอื้อยมู สาวใหญ่ออกบามัน บามันแท้โอ้ออกบามันหลายตัวนี้สุดยอดครับตัวนี้สุดยอด น้องลำไย น้องลำไย หมื่นหกพันห้าร้อยส่งฟรีสองร้อยโล สนใจโทรมาเด้อพี่น้อง นาเลี้ยงสุดๆครับ พี่น้องมักชุดใดก็โทรมาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับผม